ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง 16 กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้บนตัวเดียว ฝากมา8ตัวเดียวนะ เจ้าชนะพล ฝากมาตัวเดียว8ก็ขอบคุณมากเลย เป็นแนวทาง110หน่วย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน หน่วยบุญ ฝากมา3 4 5 3 4 5ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว789ต่อมาเลยเจ้านี้ ปกเขียว ฝากมา10หน่วยบนล่างนะ เคปหน้าจอได้นะ15 16 17 18 19 10 25 26 27 28 29 20ต่อมาเลยเจ้านี้ครับยายแลฟังมาคู่2ตัว ฝากมาเด่นเป็ก เด่น6คู่เป็ก6 3 4 4 8 8 3 7 6 6 3 4 7 8 7 5 8 6 4ฝากมารวม10ชุด ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ฝากมาคู่2ตัว 6 9 5 9 5 1 6 9ก็เน้น51กับ69นะ ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ยายแลฝากมาแนวทาง3ตัว 586 634 348 587 264 583 763 476 847 ฝากมารวม9ชุด ต่อมาเลยเจ้านี้3ตัวบน180 190 680 690 182 192 682 692 189 198 689 698รวม12ชุดต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ เป็นแนวทาง10หน่วยบน ฝากมา1 2 3 1 2 3ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วฝากมา5 6 7ก็ผ่าน7ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ คนมหาเฮง ฝากมาคู่16 17 18 56 57 58 96 97 98ฝากมารวม9คู่นะ เจ้าโคนมหาเฮง ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ อสัง ฝากมา759 59 75 79 59 75 79ไปต่อกันเจ้านี้เลย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน ฝากมา0172 0172อดีตที่แล้ว06713ก็ผ่าน7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0172 4ตัว เจ้านี้ครับท่าน เณรน้อยฝากมา6คู่89 80 81 29 20 21 89 80 81 29 20 21 วิ่ง 8 วิ่ง 2 ต่อมาใบนี้ครับท่าน อ.จ ใหญ่ ฝากมาหลักร้อย 3579 3579 เป็นแนวทาง10หน่วยโบนะท่าน3579เนาะฝากมา4ตัว เจ้าอ.จ ใหญ่ ต่อไปครับใบนี้ก็ฝากมาตาราง 301 8297 031 8297ฝากมา7ตัวชุด897 381 792ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมา273 827 475 962ฝากมารวม4ชุด แนวทาง3ตัวบน ต่อไปครับใบนี้ก็อา Thep นะ068 028 921 968 928 021 68 28 21 29ล่าง4808ต่อมาเจ้านี้เลยก็ เจ้าพริกขี้หนูกันก๊อปฝากมาเด่น ฝากมา4ตัว5679 5679นะ ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ไปต่อกันใบนี้ครับท่านโตฝากมา73 74 02 0772 674683 827873 ก็ฝากมา 8 ชุด เป็นแนวทางก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อแนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย